สวัสดีครับพบกับช่องอีสานบ้านเฮาคือเก่านะครับเด้อมือนี้อืม ก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามให้เด้อครับเด้อ ทางอสมเพิ่นนะครับมือนี้มาพ่นยา กำจัดวงจรชีวิตของยุงลาย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับฝนตกทุกมือมันก็สิมีน้ำขังตามแอ่งตามนั่นแหละมันก็เป็นบ่เกิดแห่งยุงลาย ทีนี้ทั้งอสมเพิ่นก็เลยรู้ครับพอมันมีสถิติบอกอยู่ว่าฤดูนี้ อ่าการเป็นไข้เลือดออกนี่ เท่าใดกี่คนกี่คนครับเพิ่นเลยมาป้องกันไว้ก่อน อ่าป้องกันการแพร่กระจายของยุงลายอะครับเพราะมันเป็นตัวตัวเชื้อไวรัสได้ตัวน้ำเชื้อไวรัสครับ ยุงลายมันเป็นพาหะนำไข้เลือดออกตัว มา สู่คนนะครับเขาเลยป้องกันไว้อืม โอ้พอดีนะครับแล้วรถมาเก็บขยะพอดี เป็นเป็นของไอ้องค์การบริหารส่วนตำบลครับตัวนี้เป็นของอบต เอ่อบ่รู้ว่าเขามาเก็บมือนึงนี่จักรอบครับอาทิตย์นึง มีมีมีครับครัวเรือนละยี่สิบบาทมั้งครับสมัยก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้บ่รู้ว่า ครัวเรือนละกี่บาทครับอืมค่าบำรุงรักษาค่าเก็บค่านั่นนะครับของอบต อ่ะอ่ะไปไปเบิ่งครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเขาเพิ่นฉีดไอ้ยาพ่นยายุงครับ คือสีน้ำบ่ทันแล้วล่ะมันไปไกลแล้ว <coughs> เออเพิ่งจะออกจากบ้านมาเนี่ยครับนี่อืม ไปไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไอ้ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น จักสานครับ เฮ็ดเข่งปลาทู ของบ้านกลางน้อย ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ เนี่ยครับบรรยากาศบ้านนอก <laughs> ชีวิตลูกทุ่งชนบท อันนี้อยู่บ้านกลางน้อยนะครับเด้อเนี่ยบ้านกลางน้อยตำบลจำปาโมงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี อืมนู่นนะครับ <laughs> ฝนเขาใกล้ยังไม่ได้ครับตอนนี้เขาพ่นยาอยู่ เดี๋ยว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 ผมพามาเบิ่งนี่ครับแม่เราเฮ็ด ไอ้เข่งปลาทูครับอืม นี่ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเข่งปลาทูขายครับอืมเป็นสินค้า OTOP โอ้แหละครับมาเฮ็ดแต่สมัย ยุคของ ทักษิณนะครับยุคเนี่ยเออ ด็อกเตอร์ทักษิณคือว่าไอ้พี่โทนี่อะครับอืมพี่โทนี่เราเฮ็ด นี่รุ่นนี้เรา เป็นยุคของไทยรักไทยครับสมัยนั้นที่เฮ็ด เรื่องสินค้า OTOP สู่หมู่บ้านหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลนะครับสมัยก่อนเนาะ ยุคนั้นยุคของพี่โทนี่เราเฮ็ดไว้ ครับช่วงนี้เดี๋ยวเบิด ช่วงของโควิดครับ สิพาไปเบิ่งว่าแม่เราไปเอาไม้ไผ่ ไปเลือกสรรไม้ไผ่เนาะครับเนาะว่าสิเอาลำน้อยลำใหญ่ขนาดใด เอามาจักสานครับเขาเอิ้นว่าเฮ็ดเฮ็ดเป็นไม้ตอกอะครับบ้านนอกเขาว่าสมัยนั้นบ่รู้ว่าผมเอิ้นถูกบ่น้อครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นไม้ตอกที่เพิ่นสิมาจักสานน่ะนะครับอ่าอันน้อยเพิ่นก็สิว่าสาน อันใหญ่แบบเนี้ยครับเพิ่นก็สิเอามาเฮ็ดขอบครับแบบเนี้ยนี่แบบที่ผมถืออยู่เนี่ยครับ เนาะ แล้วก็ มันก็สิมีไส้เล็กไส้น้อยไส้ใหญ่ครับถ้าเป็นไส้น้อยนี่ก็อยู่บาทหกสิบตังค์ครับ ถ้าเป็นไส้ใหญ่นี่ก็สิอยู่สองบาทเนาะ ที่ว่าถ้าแม่เราเอ่อเฮ็ดนะครับนี่นี่เรากำลังจักครับเดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้านะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาติดตามเบิ่งว่าเราไปเอาไม้มาจากไสครับไม้ที่อายุเท่าใดความยาวของไม้มาเฮ็ดขอบนี่กี่เซน แล้วก็เฮ็ดบางขนาดใดครับนี่นี่นี่ไอ้ที่ผมจับอยู่นี่ก็คือขอบครับว่านี่ว่า ที่หนาจักนิ้วจักนะครับเพิ่นก็สิมี อ่ารูปแบบ ที่เฮ็ดแล้วแล้วครับที่เป็นแม่แบบต้นแบบครับอ่าเนี่ยครับที่เป็นแบบนี้ เนาะอ่านี่นี่นี่อันนี้เตรียมพร้อมแล้วครับอืม ครับ นี่ครับ แล้วก็สิพาอ่าพาเครื่องอีกครับเพื่อว่าเฮ็ดเฮ็ดขอบได้ครับท่าน เห็นบ่พาแล้วบ่บ่บ่ให้ขาดออกจากกันครับแล้วก็เอามีดมาสับอ่ามา mark ครับเพิ่นว่า mark ไว้ เพราะว่ามัน มันก็สิมีขึ้นแบบครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามแม่ก่อนเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยอ่าแม่ว่าเรามีอยู่นี่ครับนี่นี่นี่โตขึ้นแบบครับอืมขึ้นแบบขอบ เป็นขอบเพชรขอบอ่าเข่งปลาทูครับนี่ นี่ครับนี่รุ่นนี้อ่าอ่าโอเคนะครับเนาะเดี๋ยวต่อไปเขาก็ ที่แอบเข้าบ้านครูโองกันครับว่ามื้อนี้มันเป็นวันหยุดของครูโองครับมื้อนี้ ครูโองอยู่บ้านพอดีเลยครับมื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแอบแอบไปเบิ่งครูโองเนาะอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวตามมาครับเข้าบ้านครูโองเพราะว่า มื้อนี้เป็นวันหยุดเขาอืมวันหยุดของครูมื้อนี้ยากเด้อครับเจอครูโองนี่ต้องอาศัยวันหยุดครับซุมื้อนี้อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปครับตามไปนี่ครับเขามาละบ้านครูโองเลยเห็นประตูรั้วแล้วครับมาเนี่ยเบิ่งแอบแอบแอบเข้าไปครับอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งครูโองครูโองสิเป็นจังไดครับเอ่อ พิทักษ์ใจบุญนะครับว่าอยู่บ้านอยู่บ้านครับพิทักษ์ใจบุญนะครับเด้อเนี่ยเรียนมอต้นอยู่บ้านผือพิทยาสันครับ อยู่ห้องซีครับมอต้นครับนี่ นี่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 เดี๋ยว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 เจอแล้วเจอแล้วโอ้อยู่เลยครับสวัสดีครับครูโองครับ เฮ็ดหยังอยู่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ถุงยาตัวหัน
โอ้กะมะ
<laughs> ยายังครูโอ้ถามเนี่ย เออ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้แม่เราก็เฮ็ดจักสานคือกันตัวเนี่ยเดี๋ยวไปไปแวะไปหาครูองค์จัก นั่นก็ครับไปเบิ่งว่าครูองค์กินยายังอืม อืม เบิ่ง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 นี่ครับเออ โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นหนุ่มสมัยก่อนนี่บ่ได้เด้เนาะซุมื้อนี้ <laughs> ได้กินยาแล้วครับครูองค์ก็ได้พุ่น ถุงบักใหญ่เลยยา โอ้เบิ่ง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 นะคุณนะคุณนะเออ ย่านครับช่วงนี้โควิดเข้าใกล้กันบ่ได้ครับขอถอยห่างๆก่อนอืม เดี๋ยวพุนละครับเดี๋ยวเบิดเอ่อโควิดพุ่นละครับว่า อยากฮู้เด้อครับเด้อครูองค์พิทักษ์ใจบุญเนี่ยครับว่าสอนอยู่ไส เอ่อไปสอนโรงเรียนใดครับอืม ว่า จังใดยังไม่ได้เป็นครูเป็นอาจารย์อยู่สอนอยู่น้ำมันนอกบ้านเฮาเนี่ยครับแต่ก่อนเราก็คุณละครับของกรุงเทพสมัยนั้นครับ อยู่กรุงเทพอยู่สมุทรปราการครับอยู่น้ำกันสมัยนั้น สมัยตอนที่เด็กบ่าวสำแวงว่าอายุสิบแปดสิบเก้าครับช่วงนั้นอืม ครูองค์ก็ไปพักผ่อนสมองครับไปพักผ่อน เพื่อสอบเตรียมสอบตอนนั้นเพิ่นก็เรียนจบแล้วเนาะจบ ทางเมืองเลยพุ่นล่ะครับวิไลวิไลเลยจังหวัดเลยครับไป ไปนำกันสองคนครูเดชอีกผู้หนึงครับ มีครูเดชผู้อีกผู้หนึงเป็นหมู่กันสมัยนั้นไปเรียนกันเนาะนี่มาเบิ่งทำแม่เราจักสานนี่ครับนี่ตอกมึงดูตอกอันนี้ตอกน้อยครับเนี่ย อันนี้เอาไว้สานนี่ครับนี่ตอกซ้ำนี่นี่ครับนี่เอาไว้สาน เออ เอาไว้สานโอ้เราก็เฮ็ดหลายตัวแม่ครูองค์ก็ได้อันนี้แม่ยายนะครับเด้อแม่ยายครูองค์ครับนี่ <laughs> คุณน่ะครูองค์มาว่าเว้าเว้าพื้นแม่ยายเว้าถึงแม่ยายบ่ได้เด้ยันนี่เว้าสิ่งบ่ดีพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ย่านฟ้องบ่เนาะว่านี่เนาะ โอ้ยบ่ฟ้องกันล่ะเอาล่ะหมู่พวก <laughs> ไม่แอบฟังครับพุ่นน่ะเบิ่งเด้อครูองค์อ่ะ โอ้ย่านบอกผู้เฒ่าเด้อเนาะ เอออ่ะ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 เนี่ยครับครูองค์ได้เห็นละตัวเป็นๆแล้วมื้อนี้ครับ เออ ก็อย่าลืมนะครับเนาะ มื้อนี้ อ่าขอตัวอนุญาตนะครับก่อนจะไปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อครับเด้อ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม เอาละครับพอจากบ้านครูโองแล้วก็หิวข้าวแล้วครับบ้านนี้ <laughs> เดี๋ยวไปครับไปกลับบ้านไปกินข้าวกันเฮา อันนี้ก็แม่เราเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วครับบ่รู้ว่าเราเฮ็ดหยังไว้ให้กินแน่ครับไปไปไปเบิ่งไปเบิ่งครับ นี่ครับมาถึงบ้านแล้วครับกินข้าวแล้วโอ้ เราก็มีน้ำพริกอ่า มีป่นนะครับอืม มีป่นแล้วก็มีลาบให้กินอยู่โอ้มามามากินข้าวนำกันครับ อืม ฝนเนี่ยกำลังตั้งเข้ากับสิตกเฮือนอยู่ครับฝนเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ เออ ฟ้ามันครึ้มครับเบิ่งแสง อื่นก็บ่ค่อยดีปานใดครับขอโทษหลายๆนะครับเนาะเพราะว่าฝนมันตกครับนี่เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิพาไปเบิ่งครับว่าฝนมันตกหนักตกเบาขนาดไหนครับแล้วว่าตกโดนบ่หยังบ่ครับ เพราะว่าเหนือครับอีสานมันเฮามันก็สิได้ส่ำนี้ล่ะเนาะเพราะว่ามันก็ เฮ็ดนามันก็ต้องรอฝนรอน้ำรอฝน เดี๋ยวมื้ออื่นแม่เราชวนว่าสิไปเบิ่งนาบ่ครับไปเบิ่งน้ำว่าซั่นว่า อ่ะติดตามเด้อครับเด้อแล้วก็กดกระดิ่งนำแหน่ อืมเบิ่งเบิ่งเอาครับนี่ กินข้าวละเดี๋ยวไปเบิ่งฝนครับบัดนี้ เนาะ ไปฝน
ไว้ฝนตกแล้วฝน เดี๋ยวเบาเลยฝน